ชาวเน็ตโหวต นางเอกดังคนนี้ตัวจริงสวยกว่าในจอหลายเท่า แถมไม่หยิ่งด้วย เป็นนางเอกสาวชื่อดังแถวหน้าเมืองไทยอีกคนอย่างปุ๊กลุกฝนทิพย์ วันชาตระกูล ที่นอกจากเป็นนางเอกดังแล้ว เธอมีดีกรีเป็นมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์ส 2553 และเป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวดนางงามจักรวาล 2010 ที่ลาสเวกัส ประเทศสหรัฐอเมริกาอีกด้วย ล่าสุดสาวปุ๊กลุกได้ไปชมคอนเสิร์ตแจ็คสันหวัง เป็นการทัวร์คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของตัวเอง แจ็คสันหวัง Magic Man World Tour 2022 Bangkok ปุ๊กลุกได้โพสต์ภาพขณะอยู่ในคอนเสิร์ตลงอินสตาแกรม สวยแซ่บสมเป็นซุปตาร์ตัวแม่ และงานนี้แฟนคลับหลายคนที่เห็นตัวจริงของเธอก็ต่างมาบอกเล่าเรื่องราวน่ารักหลังเจอตัวจริงว่า ตัวจริงสวยน่ารักมาก เป็นกันเองมากๆเลย สวยกว่าในรูปด้วย กำลังจะขอถ่ายรูป รถมารับแล้ว ปลื้มใจ ตัวจริงสวยกว่าในรูปหลายเท่า จริงค่ะ เคยเห็นแล้วในร้านอาหารแห่งหนึ่ง ในรูปสวยแต่ก็แล้วแต่มุม ไม่สวยทุกมุมแหละ ตัวเล็กตัวน้อย ยืนตะมุตะมิ เราดูละครแม่กาหลงของนาง ร้องไห้สะอึกสะอื้น นานแล้วเด้อ